สบายดีท่านผู้ชมพบกับเทอร y รี่ลาวทัวเมื่อ2องาวันก่อนเราเห็นข่าวทาง f a c o o o หรือื่ปทางโซเชียลออนไลน์มีข่าววา่าน้ำมันอยู่ที่ประเทศลาวจะขาดปั๊มเรื่องนี้เป็นความจริงหรือบอ่อและอยู่ในคลิปวีรนีเราจะพามาเบิงสภาพตัวจริงอยู่ตามปั๊มน้ำมันต่างๆอยู่ภายในนครลวงยิงจันทร์มาติดตามเบิงตัวจริงน้ำกันว่าน้ำมันจะขาดปั๊มเทบ่อ เอามาติดตามชมคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยกันอยู่ในส่วนซองเสมอร์ผ่านมาท่านผู้ชมเจ็ตพาวาลากจะขาดน้ํามันอีกท้งหนึ่งแต่ว่าตามที่เข้าไปใส่น้ํามันเมื่อวานนี้อยู่ที่ปั๊มน้ํามันแห่งหนึ่งแต่ว่าโมเมนต์ปั๊มน้ำมันที่พี่ๆที่บอกเป็นข่าวอรัเนาะที่เกี่ก็เปิดปกติแต่แหละอันที่นี่ปัญหาเด็ดขาก็คือปั๊มที่พี่ท่านที่บอกขึ้นเกี่ยิดเนาะคือปั๊มนี่ เสือไผ่ลาวเนี่ยเปิดปกติจะยังบริการน้ำมันปกติบางชนก็นยังมาใส่ได้ปกติถ้าไปเบิงปั๊ปมือ่นต่อไปเนาะก็จะเป็นยังไงอันนี้เป็นปัม๊มเสื่อไผ่ลาวปั๊มข้างหน้าเนี่ยก็นี่เนาะเป็นอ่าเป็นปั๊มอ่าติดตเทนเนาะปั๊มสีเหลืองๆนะนะหมื่อวานนี้เข้ามาใส่แล้วใส่ปั๊มนี่แหละเมื่อวานนี้เพราะว่า กายไปที่ที่แถวขัดหลวงหันปิดเป็นแบบก็จาเป็นชาวเลยที่ที่ว่าผมมีเงินตาซื้อน้ำมันเขาเขาปั้มเขาจัดนะเขาเล่าเนาะก็เลยว่าขอเลือกซื้อแจกการแทนแน่ได้สุดท้ายปิดอีลีนะแต่ว่าที่แต่ที่ที่ปิดอาพวุธเปิดปกติ หลายคนก็ตกใจเนาะแต่ตื่นอยาดมาภูมิน้ำมันใสอะไรแต่ว่าเบิ้งแล้วกะกัยังปกติได้แหละอยู่เบียงจันเนี่คนกัยังสัญจรไปมากปกติสังเกตรถจามทของถนนเนาะหลายหล้กก็ปันน้มันทีเข้ากลมากบ่งกีก่ะบริเวแฮ่อัดบริเวมนี้คนไปอังอเพื่อหยาดกันใส่น้ำมันนะนะทามาเบิ้งปั่มดิจเตรดเนาะเป็นอะไร เปิดหรือปิดอันนี้ปั๊ม์พลัสเนาะปั๊มน้ำมันพลัสเนะาะเบาปิดเปิดชิ้นเั่นหนึ่งเลยกต่พนักงานก็อยากจะเห็นปกติมีรถใส่น้ำมันสับเนาะเพราะว่าแต่ละคนมีน้ำมันเครื่องขอก็จะจะพอไปหยาบซิ่งกันใส่น้ำมันนะนะนอกจากว่าน้ำมันขาดตลาดมัมีแนวใส่ถ้าเกิจะ,จะหยาบกัน เป็นต่ำหนึ่งรับต้เตมเป็นยืนนไปว่านโ,นโนเนนี่จะได้เนาะส่งน้ำมันข้อบอปจนน้ำมันแบบเอเจนซ์นั่นแหละเนาะเป็นน้ำมันวุวน่น,น,นสวา่างบวัวเออบัวสวรรค์บัวสวรรค์บัวสวรรค์ทาวเวอร์ทำนหน่อยเกิดปกติเลยยังแต่พี่ๆเนาะเพราะท่านเดลไปถ่ยายไปอันนี้ต่ำเจอแถว บาดนี้นี่เองแล้วนนท์ข้อใจนนท์ข้อมาจัะหลายครับก็จวเจวาตัวก็ไปดูคนจะบ่าเลยงานตัดน้ำมันบริเวณต่ายเนไ่ยตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในภารกิจตามหาตัดน้ำมันตามหาความจริงมาปัดน้ำมันอยู่ลาวติดแค่บพหรือว่าเปิดเนาะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เราอยู่ถแถวแถนนบึงชันหลวงอันนี้บรรยากาศตอนเศร้าแปดโมงเศร้าเนาะเวลาแปดโมงเศร้แดดจะลั่งหอกเลยหมดเลยแตเป,ไปิดกำกันเนาะสภาพน้ำมันอยู่ดีแล้วก็ลงยอจันทรถอดปลั๊มแทบบอตามข่าวลือเนาะเพราะว่าการเสนอข่าวของหล,ยา,า,ลายคนกับคนหลายกับ พอคอยพอคอยถือขบามามจริงตัวร้ายจะเป็นการใส่หายฝ่ายซีกลหรือว่าพิดเบือนคมจริงร้ายกว่านะ่แะแต่เมื่อนี้เทอรี่ออกมาตามหาความจริงให้ทุกคนให้ได้เห็นน้ากันในตลาดตลาดพุ่งชันรวงบลได้มาโดนแหละเนาะคนมารา้ายขึ้นเดี๋ยวเห็นรถจอดเต็มอยู่ ขข้างขางเจ็ดสี่ฝากรถจักรสามพันกี่ไปโดนง่านแนนประมาณบริมาโดนแล้วก็ดีหาพันหรือสิบพัดนี่แหละนี่รถนี่รถของพัชร์ส้นเอาชิ้นขาเอาไข่มาท้ายตามเทนทางเลย แต่หลาไาชแฮะโอ้ม5นหาขัดจียิงตามเบอร์มันนะวันนี้โปได้มาออกกํลาลังกายอยู่คุณขับบวงแต่ว่าจะตามหาปรับ้มามั่นให้แทนนะองมาพิสูจนความจริงกันเป็นได้ไรแล้วนี่พูดนี้ปั๊บมอแลวนี่ น่าจะเป็นแถวเส็นถนนกระแพงเมืองผสมตามชื่อได้คือว่ามีอยสองฝั่มบริเวณนั่นเลยมันบนนะะริสอารเนาถนนแต่ว่าแบบอาคารบ้านเรือนนะแบบมันเป็นในถ่ายแบบดูดูที่นะเพราะว่าเป็นโครงการปีจีมาลงทุน ชายสนุนย่านนแม่เคสีกับมาคอมเมนต์ว่าเสื่สอนแท้คุณร้ายแท้ ตาฉันด้เปิดไลน์อะไรได้ตั้งคืนเนี่ยพว้แสงสีอาหารเปิดเต้ม แต่ไฟแดงนะแต่ว่าไฟยังตาไฟแดงคือเก่าปะเหมือนเดิมที่นี่นักเลงตาไฟแดงคะแนนเด่นๆเจ้าเจ้าปลดใส่ใจแล้วคุ้นใจแล้วแล้วแล้วเกษตร,นะออรศสาร์านเมืองเป็นแมวนี่นะสองพัฒนาปีคิดใจคนก่อน เดี๋ยวเันไปได้ปนนายะเข้าจะไปเลยปั๊น้ำมันถี่องตเ้าจืดไหนมาตามถนนระแคงเวเลยตามตนนระแงะคแงรางไไงที่ปับนึงหล้กกทีกยูีแหนะแถวซีแหนะไดงหันรัวหน่เลย ไกลมากแถวนี้เนาะจะเลยพลายสภาพบรรยากาศในตอนเสาร์ให้เบิดอากาศกาคือว่าเจีมไซด์ดีขนาดเลยแดดแดดแดดร้ายแดดทอนแห้งทางหนาพอดีถนนสะพานนะครับชายเชียวพอดีถนนก้มแพงเมืองถนนต้มแช่แช่ไอเซ็กมีงานไหม 6เท่า4งานดาวดวอหน่อย UEX นี่นงานดาวดวอน่อยคิดแอนยังเจนเป็นการประกวดจะถ่ายคิทดก็ทะเล่นยังไงละ่ะประกวดให้เล็กน่อยแสดงกามสามาดเพราะวันนี้ตลาดนะวัน,นนี้ไมตลาดอะ มันเสาวิซซี่แล้กำลังต่อเสาวิซซี่เซเว่นมีเลืนน่อนนะที่ดีก็เลื่อนแล้วตามเห็นเข้าลงขทาวแต่ว่าปีนเข้า,เ,าเข้าอะไรคิดเข้าคือตามหาปต่ำน้ำมันเปิดด้วยโปรเปิดขตางหน้นาเป็นปต่ำน้ำมันคลัส คอมนมันคลาสกิกแล้วทางนาเปิดหรือบเปิดมาเปิรนเนาะคลาสันสาหนึ่งก็ไปรับงหนาเปิดปนั่งนีไทยเนะาะแต่หาซิปอยู 5, 6, 6, ่เลนหาซิปห้าหกสิบสองคลาสเปิดมาเปิดมา,ารุ่นกัน แต่น้ำมันปกติเน,นี่ยแสดงว่าเปิดแลนะเปิดปก,กดติเด้อปั๊มพลัสสองกลับละเอาไปดูนที่ที่แบบนี้เนาะที่ที่อ่าหันหลวงปั๊มที่เคยสั่งวันสารตอ,ตอนน้ำมันเบิดนั่นต้องได้ซื้อกุปเปอร์อเมซอน่อนเช้า ใส่น้ำมันไห่บาิสต์แล้วเปิดล้างๆเที่ยวไปใส่ฝังประมาณซองกระติกก่อนนี่แหละอ่าพอเอาขึ้นซดบรสิสต์นี่แต่สแกนอย่างเดียว,วจะเลยโปรไซส,ส์จะเลยออกมาเลยเที่ยกระติกของแกแกของแก ตัวซี่นี่ก็ขอหน่อยอะ่ะขออยู่นี่เลเว่นเีเนฟเน่นนี่นี่นลังเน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 งนเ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 นายานนเ 11, นเเนเนนเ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 น 96, นเนนเนเเเนเเนเนเนเเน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 นเนนนเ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 นนนเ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 นนนเนเเเนนนเ2 รังต่อสอันน่ยูมาเน่โอเดนซีปป์ป่ะเนาะเกียเดยังเกิดเก่าอยู่พลังต่อสา่เนาะทางหงหมอการแพทย์ตึ้งเมืองจีนเยี่ยงกันหวทวายจุดนี้แหละบันทองแก่เนาะบันทองแกง่เมืองไสยเสฉาพวกเขาใจเนาะว่าเป็นยังคนคือเห,อห่อซีเมนต์อิเลเวนไลท์แท้ตอนนี้เขาก็กำลังมาออดที่แสดงสัดลวงเนาะ จริงอย่างแสดงสัตว์หลวงพอดีมาเบิ่งปัม่มมันมีปั่มหนึ่งอย่างนี้เนาะมาพามาเบิ่งอีกปั่มหนึ่งมา,าสัญลักษณ์จเปิดเริ่มตเปิดปั่มนี่เป็นปั่มสำคัญเนาะเป็นปั่มที่ออกข่าวฮะแหละที่ๆปั่มที่ออกข่าวนะ พอาเมือนี้เปิดเลยเมือนีีเปิดเมื่อวานนีปิดเนาะไกลมากเมื่อวานนีปิดกาจะว่าน้ำมันเบิ้เมื่อวานนีปิดอีเปิดอีเปิดเปคนเก็มีคนเลยไหนเดี๋ยวมันกับนที่คนใส่หรือเปเปิดจะซื้อแต่บุฟีน้ำมันเออไม่ยิ่นมือไอวจะได้ว่า เปิดแต่ว่าบุมีน้ำมันเวลาขนเราไปใส่แล้วบุมีน้ำมันใส่ว่าใช่เบิ่งรถเราไปใส่ก่อนบุมีพนักงานมายืนขายเลยเปิดปั๊มปกติใส่ราคาปกติบุฟฟี่รถจักคันนี้เขาใส่บามีได้ใส่บ่เออนี่ๆนี่คันหนึ่งเข้าไปมาใส่หรือว่า่ยังไง อุ้ยพนักงานเลยแสดงว่ามุ้ยน้ำมันแผลได้ได้ได้ขับเข้าไปละเมื่อได้คา้าเ,นะเาจ้าเข้าไปแล้ว้าเจ้าแลนออกก็คือว่าบริษัทเนาะอุ้ยน้ำมันโอ้าเจ้าไปเลยมันบุยคนมายืนบริการสับคือว่าขาดน้ำมันเนาะปัามเี้ยเปิดแต่ว่าขาดน้ำมันบุ้ยน้ำมันใส่ จกอสรุปได้เนาะก็คือน้ำมันแต่ละปั๊มมันเนี่นยใส่ในปกตินอกจากที่ททพี่พี่พอดีเข้ากายมาแถวตรงจองท่านผู้ชมอยู่นี่จะมีสองปั๊มเนาะปั๊มพี่พี่ครับปั๊มน้ำมันปั๊มพี่พี่ครับปั๊มน้ำมันเสือไฟลาวก็เลยรวะเป็นได้กับเก็บคอนเทนต์เกี่ยวกับเบิรงว่าน้ำมันขาดหรือฐานแล้วกันมาเบิรงมาเบิรงให้กระจ่างแจ้ง กต้องฝาดถ่ายแน้่ก็มาถาดเป็นปังปั้มก็เรืาถาดทุกปั้มไ็่จังไดหน่อเป็นคือตุกกส่ดํำมันวอันนี้ที่ที่ตรงจอเพราะว่เจ้าใส่เยอปั้มเอใส่ปั้มเใส่ย ยืนต่ำใหญ่ไดนะ้หนิมีหอด02แปลงรถอ๋ยืนนิ่งจเอใจอยู่นเนาะธนาคารก็ยังมีเลยอยู่่ลยนะเจ้า Amazon อเมซอนหนนี่ถุขขนาดยงน้อ๋ปกติต่ำนเปิดเปิดให้บริการปกติเนาะที่ท่งจอต่มใหญ่หนะีิเจ่าขาเป็นบางปัมเนานะมาเบิ้งกันนะ มันเกือน้ำมันก็เหวี่ยงก,ก็รังมากกับพี่แต่ว่ามันเบิรนะ์ตเนาะมันเบิร์ตหล้วก็รอดฐานน้ำมันมากกับเรื่าเปิดฝั่งป้าไว้บางแบบนะเพราะว่าธวัปต์ปิดลูกค้าอาจชิปมาเลยเห็นไหเปิดไปก่อนรอลูกค้าเข้าไปก่อนยังมีฝั่งหนึ่ั่งเต๋อไฟลาวอยู่ในตลาดโดงจองมานี่เนาะมาเปิดดูกัน เสือไฟล่าปะคอยขาดจะมีตลอด ก็ไปใส่ปกติเอาสมมตการีื่นเต้ข้อมูลเลยเนาะ่านผู้ชมมาหอนี่เขาก็สามารถสรุปได้ว่าน้ำมันอยู่ที่เรื่องจันประเทศลาวปัจจุบันนี่เนาะเหมือนี้ยวเป็นวันที่23เดือนเก่าปี2อง3นเนี่ยที่ว่าน้ำมันใส่ได้ปกติเนาะบางปั๊มที่เาเห็นก็คือปั๊มที่ๆแถวสัตหลวงฮน ขาดปันแล้วนะคนขับไปใส่กับคนใส่จะมาปั่มกันดีหน่อยเพื่าปกตินะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคอเจ้าพิธีการเหนี้นะครับชมท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นใดๆก็คอมเมนต์กันกลับมาเนาะ